แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ ชื่อจริงชื่อไพรวัลย์ค่ะ มาตยาบุญ อายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ เป็นลูกจ้างรับราชการบำนาญค่ะ
ครับ อยู่ที่โรงพยาบาล
โรง โรงพยาบาลลำพูนค่ะ
ครับ และมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบ้างครับ
คือหมอเขาบอกว่าก้านคอเสื่อมค่ะ
อืม
ก้านคอเสื่อม เสร็จแล้วก็ข้อเข่า
ครับ
ขอโทษนะคะ จากข้อเข่าไปถึงอุ้งเท้า จะมีอาการปวดตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับ
ปวดนี่จนแบบว่าอยากให้หมอเนี่ยเอามีดมาตัดหรือว่าอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะ โดยที่ไม่ต้องดมยาอะไรสักอย่างนะนะ
อืม ฮะ
ตัดออกไปเลยเพราะความมันปวดมากๆเลยค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็พอดีมาเจอพี่น้อยป้าหม่อมเนี่ย เขาแนะนำยาค่ะ
ครับ
ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
แต่พอกินเข้าไปตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ไปที่ไหนก็มีแต่คนชม
ฮะ สุขภาพดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ รู้สึกว่าดีอ่ะ ที่ปวดนี่อะไรมันก็หายหมด
ครับ
เพราะว่าเรากินเรากินเป็นชุดเลยนะคะ
พอ ครับ กินครบเซตเนาะ
กินครบเซต
ครับ นี่ก็คือเบสิก
ค่ะ
ล้าง ล้าง ล้างพิษตับ
ค่ะ แล้วก็มากินขวดนี้อีกค่ะ
ครับล้างกรดยูริก ครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมช่วยถือเนาะ
ค่ะ
ครับ ล้างพิษตับนะฮะ
แล้วก็ กินอันนี้อีกค่ะ
ครับ เป็นน้ำมันดำสมุนไพร ห้าสิบหก ชนิดครับจากอเมริกา
ค่ะ
จากทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ กินไปได้ประมาณสองชุดแล้วค่ะ
ครับ
รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดีมากเลย อาการปวดเนี่ย แทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ ก้านคอนี่เมื่อก่อนนี่ขี่รถนี่ไปลงร่องลงหลุมสักนิดเดียวนี่นะ เป็นเรื่องแล้วค่ะ ต้องไปหาหมอ
ครับ
ต้องไปฉีดยาค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้นะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย คืออยู่ใช้ชีวิตอยู่เหมือนปกติ ไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่ง กินไปได้ประมาณสักสองขวดเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันจะมีอาการอยู่อย่างหนึ่งคือปวด มันจะแทงออกด้านหลัง
ครับ
กับก้นกบ อยู่สองครั้ง ติดกันสองวัน
อืม ครับ
ก็ทนเอาหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ กินไปก็รู้สึกว่า
อืม
ชีวิตประจำวันนี้ก็หน้าตาอิ่มเอิบกระปรี้กระเป๋า จากที่อยู่ไหนก็หงอยเหงา ไปถามร้านที่เขาขายของชำ ถามว่ามีอะไรให้ดื่มบ้างไหม กินแล้วแบบว่าจะได้มีกำลัง ชีวิตจะได้แบบว่า สดชื่นกว่านี้คือตัวเราก็ตัวใหญ่อย่างเงี้ยแต่ทำไมตัวนี่ใหญ่จริงอะแต่วันวันหนึ่งเนี่ยชีวิตแบบหงอยเหงา แต่พอกินยาพวกนี้เข้าไปแล้วนะคะ สมุนไพรเนี่ย ปรากฏว่าชีวิตนี่ ดีขึ้นมากหน้าตาอิ่มเอิบไปที่ไหนเขาชมก็รู้สึกดีใจ
ครับผม หายแล้วรู้สึกดีใจ
ค่ะก็ยังกำลังเดินดูอยู่ว่าจะหากินตัวไหนอีกที่มันแบบว่า เอ่อจะเข้าเข้าสู่กับร่างกายของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ให้กระปรี้กระเป๋าเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อไปเจอคุณพี่ตุ๊กตานะครับ คุณพี่ต้องบอกว่าคุณพี่ เพราะว่าหน้าตาสดใสขึ้นเยอะ ตอนนั้นบอกว่าตรงๆนะผมผมที่ผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกัน เหมือนอาการคนที่แบบเขาเรียกว่าป่วยยืนนะฮะ
ค่ะ
เดินได้แต่หน้าตานี่เศร้าหมองมาก
ค่ะ
นะครับ แต่บอกตรงๆวันนี้สดใสมาก
ค่ะ
สวยปิ๊งอย่างที่เขาว่าจริง
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็แนะนำให้ลูกชายค่ะ
ๆ ครับ
ลูกชายทำงานที่ไฟฟ้า ปรากฏว่าคอเลสเตอรอลเขาสูงเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ไขมันไม่ดีไตก็ไม่ดีอะไรเงี้ยต่ำ
ครับ
เสร็จแล้วก็เขาให้แนะนำไปหาหมอซึ่งแม่ทานยาพวกนี้ไปก็ หรือว่าดีอ่ะก็เลยยังเบรกหมอเบรกลูกไว้นะบอกว่ายังไม่ต้องไปหาหมอลูกก็เลยซื้อยาชุดเนี้ยส่งให้ลูกไปทาน
ครับ ครับ
บอกว่าให้ทานนะ แม่เนี่ยใส่จิตใส่ใจนะยาชุดเนี้ยให้นะลูกชายก็อู้กินแบบ <laughs> เหมือนราคานี่เป็นล้านล้านอ่ะเขาเขาเห็นว่าแม่เขาส่งไปให้อย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเป็นแบบ
เขารู้สึกดีใจ
ดีใจใช่ไหมครับ
ค่ะ ขวดแรกยังกินไม่หมดขวดที่สองตามไปเลย
ครับ
บอกไม่ต้องให้ขาด
อืม
คือเรามีความเชื่อมั่นอะ
ครับ
ว่ามันดีจริงอะ ย้ำลูกย้ำแล้วย้ำอีกส่งให้ลูกไปกินอย่างเงี้ยบอกว่าให้กินนะไอ้เนาะ กินแล้วอีกประประมาณสักสามสี่เดือนค่อยไปตรวจใหม่ แม่คิดว่าคงไม่มีอะไรเพราะปีที่แล้วนี้อ่าคอเลสเตอรอลเนี่ย อ่าของหนูเนี่ยร้อยเก้าสิบสอง พอมาปีนี้ค่าต่ำมากเลย เออปีที่แล้วนี่สองร้อยกว่า แต่พอมาปีเนี้ย ไปตรวจปรากฏว่ามีแค่ร้อยกว่า คือระบบในร่างกายเนี่ยไปตรวจสุขภาพหมดทุกตัวนะคะปรากฏว่าหมอจนร้องไอ้ย่าอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่า หนูตกใจเลยตอนแรกหนูว่าตายหาละหนูเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ เป็นไรคะหมอเงี้ยหมอก็ดูไปเป็นบรรทัดบรรทัดมันเป็นไปได้ยังไงวะ มันไม่มีอะไรขึ้นไม่มีอะไรลงสักตัวเลยอ่ะมันปกติได้ยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นหนูเพิ่งทานได้สามสี่วันเนี่ยค่ะ แล้วหนูก็ไปตรวจสุขภาพอะค่ะ หนูก็รู้สึกภูมิใจอะ ส่วนส่วนเพื่อนหนูเนี่ยเขายังมีอยู่หน่อยหน่อยหนึ่งคืออ่าไขมันคอเลสเตอรอลเขายังสูงหน่อย ก็เอามาแซวกันหัวเราะกันเนี้ยว่าอืม ของเราเนี่ยไม่มีเลยอะไม่มีสักตัวอย่างเงี้ยหมอก็ดีใจ ช่วยบอกหน่อยได้ไหม แล้วก็เพื่อนก็ยัง ยังแกล้งไปบอกหมออีกนะ บอกว่าหมอเนี่ยมันกินอาหารจานหนึ่งเนี่ยมันต้องใส่น้ำตาลตั้งห้าช้อนอย่างเงี้ยทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ย เพื่อนเขาก็แบบว่าเหมือนดูอิจฉาค่ะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ป้าน้อย กัญญารัตน์ โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ อุตรดิตถ์ติดต่อได้ที่คุณน้ำอมรวรรณ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หรือติดต่อได้ที่บ่าวรุต ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า สี่ สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า สี่ สอง เก้า แปด